วันนี้นำเสนอตอน Tiny Outdoor อันนี้เป็นตอนแรกไป
กลับด้านหรือเปล่า ชื่อกลับด้านนะ
วันนี้เรา เดินอยู่ในสวน เราจะมาหาของกิน เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นทุเรียน ไปดูทุเรียนกัน เอาใหม่สิ นี่คืออะไร
มะพร้าวจิ๋วแบบ mini heart
โอ้
น่ารักไหม
คือต้นทุเรียน อายุไม่แน่ใจ 5-6 ปีได้
ไหน
ลำต้นก็ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 20 เซน เห็นจะได้แล้ว นี่ ลูกทุเรียน
ไม่ค่อยหลั่น
โอเค นี่คือลูกทุเรียน ใกล้จะกินได้แล้ว แต่ว่าอันนี้จะอยู่ด้านล่างต่ำมากเลย อย่าโยก อย่าโยกครับ อย่าโยก เดี๋ยวหัก อย่าโยก ลูกทุเรียน ตรงนี้มันจะหักครับ แล้วมันก็จะร่วงลงมาแล้วก็อดกินนะ เพราะว่ามันยังไม่สุก
เราไปตรงอุดจริงๆ
มาตรงนี้ครับ ด้านบนก็มีอีกนะ ลูกใหญ่
ต้องรอแล้ว
ด้านบนมีอีกลูกใหญ่ รอให้มันสุก เราก็จะตัดลงมา
ตอนนี้ผมเจอหอยทาก
โอเค มันตายแล้ว เพราะว่ามันเหลือแต่เปลือก
ทำไม
นี่คืออะไรครับ
เรากลัว
นี่คือ จอมปลวกหรือว่ารังปลวกนั่นเอง
โอ้กลัวมดกัด
ต่อไป นี่คือส้มโอ มีมดด้วย มดแดงเยอะมาก
ทำไมที่บ้านยายมดแดงเยอะจัง เอาไม้มาให้ผมเดี๋ยวยุ่งกับไม้ผม
ต่อไปเราจะไปดูอะไรอีก
อยู่ให้จนแก่นะ
ให้ลูกมันแก่แล้วเราค่อยมา เด็ดเอาไปกินได้
มดก็อย่ากินนะเดี๋ยวให้มันแก่ก่อนถึงมันจะหวาน
ตรงนั้นมี ต้นเงาะ บนต้นเงาะมี รังผึ้งใหญ่มาก นู่น นี่คือต้นเงาะ ข้างบนก็จะมีรังผึ้งใหญ่มาก
ก็จริง
อันนี้ถ่ายด้วยโกโปรนะ มองไม่ค่อยเห็น จะลองเอาไปขยายดู และนี่ก็คือ ต้นชะอม เวลาที่เรากิน ชะอมชุบไข่ นี่คือยอดชะอม มีมดอยู่ด้วยเต็มเลย สู้น่าดูเลย
เนี่ยนะ
นี่แหละ
เนี่ยนะ เนี่ยเหรอ
ได้ยินเสียงเหมือนผึ้งบินนะ เดี๋ยวนะเด็กๆ นี่ผลไม้ปีศาจ อ่ะ ถือไว้ น่าจะมีรังผึ้งอยู่ข้างบนนี้นะ ไม่ดึงแรงนะครับ ถ้าต้นไม้ไหวติงเนี่ย อาจจะทำให้ผึ้งแตกรังได้
พ่อครับพ่อช่วยหยิบให้หนูหน่อย
เดี๋ยวหยิบตรงนี้ให้ นี่
ตรงนี้หล่อนเต็มเลย
ไม่ต้องเก็บครับเน่าแล้ว เอาที่ต้น เยอะแยะ
มันใหญ่
แค่นี้ก็พอครับ อ่ะ นี่เราชู หน้าตามันน่าเกลียดมาก เป็นเหมือนดวงตา ล้อมรอบ
วันนี้ผมต้องการเอาอันนี้เพราะอันนี้ใหญ่
และนี่ก็คือต้นบักค้อ ผลไม้พื้นถิ่นที่หากินได้ยาก ตอนนี้ตัดเหี้ยนเลย เพราะว่าต้นมันใหญ่มาก
ตัวนี้คันมากเลย
และนี่ก็คือแก้วมังกร
ไหน
นี่ ต้นแก้วมังกร
มันเป็นแบบนั้นเหมือนกับกระบองเพชรเลย
ใช่เป็นไม้เลื้อยนะ มีความคล้ายกระบองเพชร นี่แบบนี้มีหนามมีอะไร
มันเหมือนกับกระบองเพชรแต่มันไม่ใช่กระบอง
พอ โตเต็มที่ก็จะออกลูกออกมานะ เป็นแก้วมังกร
มาสิ
นี่คือแก้วมังกรกำลังออกลูกเลยเห็นไหมนี่
อ๋อ
แต่ยังเล็กอยู่